ค่ะ มาชมบรรยากาศตอนเช้าๆ มารอใส่บาตรค่ะ มารอใส่บาตรมื้อนี้วันพระเนาะ วันพระใหญ่ ถ้าภาษาอีสานสิว่าเบิดเดือนสองค่ะ หมดเดือนสอง เดือนสองของ อันผู้เฒ่าเฮาเนาะค่ะ เดือนอ้ายเดือนนี่เดือนอ้ายเดือนหนึ่งเดือนสองนี่ล่ะ สิเบิดเดือนสองมื้อนี้ค่ะ มื้ออื่นก็สิเป็นเดือนสาม เดือนสามผู้เฒ่า สมัยเก่าเฮา แต่ว่าเฮาเป็นลูกเป็นหลานเฮาก็นับถืออยู่คือเก่าเนาะค่ะ ถืออยู่เหมือนเดิม นับถืออยู่เหมือนเดิม อันนี้มารอใส่บาตรแต่ตอนนี้บ่ทันหลายค่ะ ตอนนี้ยังบ่ครบเพราะว่าเช้าอยู่ อยู่ร้านค้าก็หลายหลายเด้ค่ะ เดี๋ยวซูมมาให้เบิ่ง ร้านค้าไกลนั่นนั่นน่ะ โอ้ มาเลี้ยงเลยนะ อ๋อ เอาดูผู้คน ร้านค้าอยู่ไกลอยู่ค่ะ ซูมเข้ามาให้เบิ่ง แต่ว่ากะสิเหลื่อมตาจักหน่อย เพราะว่ามันซูมมาไกลเนาะค่ะ โอ้ เอาซูมเข้าไป ซูมเข้าไป ซูมเข้าไป อืม เพิ่นกำลังหาซื้อของกับข้าวกับปลามาใส่บาตรค่ะ อีสานบ้านเฮาก็สิเป็นประมาณนี้เนาะ ชีวิตบ้านนอกบ้านนา ตื่นเช้ามาก็ใส่บาตร เสียงธรรมชาติ เสียงนกค่ะ โอ้ นกก็บินออกจากรัง อืม อือฮึ แต่นก จอแจจอแจอยู่นี่ เออ อืม อืม นกก็ออกจากรังหาอยู่หากิน เปรียบใส่กันคือคนนี่แหละค่ะ ตื่นเช้ามาก็ทำบุญบ้าง หาอยู่หากิน กับข้าวค่ะ กับข้าวยามเช้าไว้ใส่บาตรค่ะ อันนี้หมกป่า หมกปีใส่หมู อันนี้บัวลอย เบิ่งเลยค่ะ แต่แซ่บเลย แต่แซ่บเลยเนี่ย อืม มะพร้าวอ่อนเห็นบ่ อืม
นี่ว่าเลย
ป๊าด อีแม่ก็มาใส่บาตรแต่เช้าแท้เนาะ
จ้า
ใส่บาตรแต่พบ
ป้าผัวเลยล่ะป้าน่าจะ
โอ้ <laughs> โอ้ยเนาะ
สวยไหมล่ะ
มาใส่ มารอใส่บาตรค่ะพี่น้อง บ่ทันปิดไฟอยู่เด้
ไม่ไงนี่มาแต่ใส่มันก็ถามนี่ไม่ไงอันนี้
อันนี้
ไม่ไงแก้วมุแก้วมาเสียมึงสิปลามาแต่ใส่
<laughs> แม่ใหญ่แก้ว อั่น เลาย่างถนนงามแม่นบ่ ถนนดีบ่แม่ใหญ่แก้ว
ยังก็บอกโอ้ย
ถนนดีบ่
ชาตินี้ที่ขันไม่ได้สมุนข่อยบ่ตาย
<laughs> กำลังมา พี่น้องเฮากำลังมาค่ะ มารอใส่บาตร แต่ว่าบ้านยายบรรนั่นแต่เช้าเด้ค่ะ ใส่บาตรก็หกโมงกว่าๆ แต่ว่าตอนนี้บ่ทันถึงเนาะค่ะ ตอนนี้ อั่น ตีห้ากว่าเนาะ ตีห้า ตีห้ากว่าๆบ่ทันถึงหกโมง หลวงปู่ก็เลยบ่ทันมา ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ จักหน่อยจั่งสิมาหลายเนาะค่ะเนาะ